มาค่ะ วันนี้มาทำเค้กลอดช่องหน้านิ่มกันค่ะ วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเค้กวันเกิดของคุณแม่ค่ะ ซึ่งสูตรที่ลองทำวันนี้นะคะ เอามาจากช่องของคุณ PONGGY CHANEL นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้หญิงจะทำเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนะคะ โดยหญิงจะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันก่อนค่ะ จากนั้นนำไข่แดงน้ำตาลทรายเกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่ากะทิ น้ำมันรำข้าวและกลิ่นวานิลาลงไป ใครที่มีแบบน้ำใช้แบบน้ำ ใครมีแบบผงใช้แบบผงนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะเมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เรามาร่อนแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูลงในอ่างผสมค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนหมดเม็ดแป้งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ เนื้อเค้กที่ได้ก็จะประมาณในคลิปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำไข่ขาวที่แยกไว้นะคะ มาตีให้เป็นฟองหยาบ หลังจากนั้นนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งซีกหรือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็ตีด้วย speed สูงสุดค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะหลังจากนั้นหญิงจะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่ขาวนะคะ โดยแบ่งใส่สามครั้งค่ะ ตีจนไข่ขาวตั้งยอดอ่อนค่ะ วิธีสังเกตนะคะ ก็คือลองเอาหัวตะกร้อค่ะ จุ๊บลงไปในไข่ขาว แล้วถ้าเกิดไข่ขาวนะคะ เขาตั้งยอดไม่ย้อยลงมาก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เมื่อไข่ขาวใช้ได้แล้วนะคะ ก็นำมาผสมกับ batter ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะโดยจะแบ่งไข่ขาวออกเป็นสามส่วนนะคะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ ต้องค่อยๆตะล่อมอย่างเบามือแล้วก็เร็วด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดไข่ขาวเขายุบตัวขึ้นมาเนี่ย ตัวเนื้อเค้กของเราอ่ะจะไม่นุ่มฟูค่ะ และทุกๆครั้งนะคะ ก่อนที่จะใส่ไข่ขาวส่วนที่สองและสามลงไปเนี่ย ต้องแน่ใจก่อนนะคะ ว่าส่วนผสมก่อนหน้านั้นที่เราผสมเข้าไปแล้วเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เนื้อเค้กที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะครีมนวดแบบนี้เลยค่ะนำเนื้อเค้กนะคะที่ได้ตักใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยแล้วก็นำเข้าอบค่ะ วันนี้หญิงใช้ไฟนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาบนล่างเปิดพัดลมอบประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เนื้อเค้กที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของลอดช่องหน้านิ่มกันค่ะ โดยหญิงจะนำผงวุ้นนะคะ มาแช่ในน้ำเปล่าค่ะ คนให้เข้ากันพักไว้สิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว เกลือมาผสมให้เข้ากันค่ะ หญิงก็จะใช้วิธีบี้ๆบดๆน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากันกับตัวน้ำกะทิค่ะจากนั้นหญิงก็จะนำผงวุ้นที่แช่ครบเวลาแล้วนะคะ มาตั้งไฟค่ะ ต้มไปจนเดือดเลยค่ะ เมื่อวุ้นสุกแล้วนะคะ ก็นำน้ำกะทิที่เตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปต้มจนเขาเดือดนิดๆนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตามด้วยลอดช่องคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำลอดช่องหน้านิ่มที่เสร็จแล้วนะคะ มาราดบนเนื้อเค้กได้เลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ ใครนะคะที่อยากได้เมนูไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ